สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูรินในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแต่งประโยค เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับประโยคก่อนนะคะ ประโยคคือการนำคำสองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน แล้วได้ใจความที่สมบูรณ์ แล้วในประโยคนั้นให้ทราบว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และไม่ว่าจะเป็นการแต่งประโยค การเรียงคำเป็นประโยค ส่วนประกอบนั้นจะต้องประกอบไปด้วย ประธาน กริยา แล้วก็กรรมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนนะคะ ส่วนแรก ประธาน ประธานคือผู้ที่กระทำในประโยคนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ คำเหล่านี้สามารถนำมาเป็นประธานของประโยคได้เลยค่ะ ส่วนที่สอง กริยา กริยาคือคำที่แสดงอาการ หรือการกระทำ เช่น เล่น เดิน ว่าย นั่ง นอน กิน ขับ คำเหล่านี้ล้วนเป็นคำกริยาที่แสดงอาการจะนำมาใส่ในส่วนที่สองของประโยคค่ะ ส่วนที่สาม กรรม กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำในเหตุการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ หรือว่าสิ่งของต่างๆ คำเหล่านี้จะนำมาใส่ในส่วนที่3ของประโยคนะคะ เพื่อให้ประโยคสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ คุณครูมีคำว่ากำไลให้เด็กๆนะคะ กำไลคือเครื่องประดับที่เอาไว้ใส่ข้อมือนะคะ คุณครูรินแต่งประโยคได้ว่า แม่ใส่กำไล แม่เป็นประธาน ใส่เป็นกริยา แล้วก็คำว่ากำไลเป็นกรรมนะคะ เด็กๆจะใช้คำนี้ไปแต่งเป็นประโยคอื่นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ คุณครูริน มีคำว่า ไข่ให้เด็กๆค่ะ เด็กๆคุ้นเคยคำนี้กันใช่ไหมคะ ไหนลองช่วยคุณครูแต่งประโยคจากคำว่าไข่ดูนะคะ คุณครูรินแต่งประโยคได้ว่า ฉันกินไข่เจียว ฉันเป็นประธาน กิน เป็นกริยา แล้วก็ไข่เจียวเป็นกรรมนะคะ จบบทเรียนแล้ว เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูสรุปบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้เราได้เรียนเรื่องการแต่งประโยคไปนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบคือ ประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ให้เด็กๆนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ